สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้จานเครือนะคะ หรือต้นโกเมนได้ออกดอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะ ออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ เป็นไม้เลื้อยที่สวยงามและน่าปลูกมากๆเลยนะคะ อยากแนะนำให้ปลูกค่ะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ดูเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยจริงๆค่ะ ปีนี้ออกดอกสวยกว่าทุกปีนะคะ แบบมันเป็นแบบอลังการมากเลยนะคะ แบบ ไม่สามารถอธิบายได้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าสวยงามมาก ดูเครือนะคะ ดูเครือก็เล็กๆเองนะคะเนี่ยค่ะ เป็นเครือขึ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะ pre-order ได้นะคะ ต้นหนึ่ง350 บาทค่ะ ปลูกประมาณปีกว่าๆหรือ2 ปีก็ออกดอกนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ และทำให้เราแบบ เราจะรู้สึกว่ามหัศจรรย์มากนะคะ มหัศจรรย์มากกับดอกนี้นะคะ ดอกที่ออกแบบ ดูใกล้ๆเลยค่ะ แบบมันสวยมากนะคะ สวยมากค่ะ สวยมาก ดูข้างบนนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยแบบ จะออกช่อนะคะ บาน แล้วก็จะมีช่อเล็กๆนะคะ ที่ยังไม่บาน จะผัดกันบานอย่างนี้นะคะ จะไม่บานพร้อมกันก็มีนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ใบเล็กๆนะคะ เวลาออกดอกก็จะมีแต่ดอกนะคะ ดอกเยอะมากค่ะ เยอะมากนะคะ ค่ะ จานเครืออยู่ค่ะ จานเครืออยู่ อันโกเมนอยู่ ยังไม่กลับค่ะ มันงาม งาม มันหลงไหล แมน เหมือนผ้าม่านนะคะ สวยมากค่ะสวยจริงๆนะคะ